หนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เบาๆก่อนนะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ตามจังหวะเคาะเลย หนึ่งสองสามสี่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 หนึ่ง snare จังหวะที่เท่าไหร่ อ่ะจับไม้ดีๆจับไม้ดีๆ snare จังหวะที่ เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
จังหวะที่สองตัวนี้จะตีเป็นตัวนับจังหวะทั้งหมดทั้งสี่จังหวะเลยใหม่นะ
หนึ่งสองสาม
ถูกต้องแบบนี้เลยค่ะเริ่มนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
สามสี่
ต้องลงพร้อมกันนะโอเคไหมเอาใหม่นะครับ snare ลงจังหวะที่สองกับจังหวะที่สี่ เอาใหม่นะ อีกนิดเดียว ใช่ ถูกต้องครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม นับหนึ่งกับสองก่อนก็ได้เหมือนเดิมหนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะ หนึ่งสอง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 โอเคเดี๋ยวพักก่อน